การโพสต์ Facebook ของคุณอานนท์นำพาแกนนำราษฎรนะครับก็ระบุว่าราษฎรเขาไม่ดิ้นไปตามพวกคุณหรอกครับความรุนแรงทั้งกฎหมายแก๊สน้ำตาและกระสุนจะถูกตอบโต้ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริง
ครับ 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 ครับ
ที่ขนาดสุนัขรับใช้
ครับ
ยังอาจอายแทนนายของมันแล้วก็มีคำว่า
นะฮะ
ครับ
เตรียมพบกับบิ๊กเซอร์ไพรส์ได้ในเร็ววันนี้
นะฮะนอกจากนี้ยังโพสต์ด้วยว่าในปี
ครับ
ห้าสาม เนี่ยนะครับก็ประยุทธ์ประวิตรอนุพงศ์นี่แหละที่สลายการชุมนุมทำเสื้อแดงตายเป็นร้อยศพมาปีนี้คนกลุ่มนี้กำลังจะเดินทางนั้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ง่ายหรอกบอกเลยคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเอาแน่นะ
ครับ ครับ ครับ
คนเสื้อแดงมาเอาคืน
ครับ
ขณะที่พริชชีวรักษ์นะครับหรือเพนกวินก็โพสต์ Facebook ระบุนะครับว่ารวมพลังประชาธิปไตยณถนนอักษะ
ครับ
พรุ่งนี้สี่โมงเป็นต้นไป
ขณะที่กลุ่มดาวดินพร้อมด้วยเครือข่ายประชาชนอีสานเพื่อประชาธิปไตยและ สามสิบ ภาคีเครือข่ายทั่วภาคอีสานอ่านแถลงการสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอพร้อมประณามรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลนั้นใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมเมื่อ สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาจึงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
ครับ
นะฮะนายพานุพงศ์ศรีธนานุวัฒน์นะครับกลุ่มดาวดินก็เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะร่วมกับนักศึกษาภาคีนะครับ
ครับ
ภาคีเครือข่ายนะครับผลักดันและรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต่อไปส่วนการชุมนุมใหญ่ที่กรุงเทพในวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ยืนยันว่าทางกลุ่มจะเข้าร่วมพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงหากเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุมเมื่อวันที่
ครับ
สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะเป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าและขอประณามการกระทำดังกล่าวและหากจะมีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นอีกครั้งทางเครือข่ายจะยกระดับการชุมนุมให้เข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่นอาจจะมีการระดมมวลชนเครือข่ายภาคประชาชนนิสิตนักศึกษาร่วมกันแสดงจุดยืนชุมนุมใหญ่อย่างแน่นอนนะฮะ
ซึ่งทางดาวดินบอกนะครับว่าการชุมนุมของเครือข่ายดำเนินมาถึงวันนี้
ครับ ครับ
แม้จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตาความเคลื่อนไหวแต่ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อไปครับ
นะฮะ
มาดูความเห็นของคนที่อยู่ในอำนาจเป็นสวเป็นสนชมาแต่ว่าไม่เคย เลือกตั้งมาเลือกตั้งเลยนะครับก็คือ
มาจากการเลือกตั้ง นะฮะคนนี้น่าจะยาวที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วมั้งฮะที่มาจากการแต่งตั้งนะฮะ
ใช่นะครับอืม เป็นสื่อมาก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
เขาได้โควต้าสื่อและผมไม่แน่ใจ
เออ
ใคร
ว่า
สมชายแสวงการ
คุณสมชัยแสวงการ ได้เนี่ยเข้าไปในโควต้าสื่อตลอดถามว่าคุณเป็นสื่อแค่
สมาคมสื่อส่งมา
เหรอฮะ
ไหนเนี่ย
เออ
นะ
แกเคยเป็นสื่อใช่ไหม
เคยอยู่ช่องสามอยู่
ใช่
ไอ เอ็น เอ็นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
ใช่นะครับ
อ๋อ
ก็มีการโพสต์
แต่หมายว่าอาจจะเป็นสื่อแต่ไม่ได้อยู่หน้าจอ
อืม ก็
ไม่ได้ทำนานแล้วอันนี้คือประเด็นของผม
อืมอืม
อ๋อ
ไม่ได้ทำสื่อมานานมากแล้วนะ
โหนี่เพนกวินเขายืนยันจริงๆนะมีการชุมนุมถนนอักษะจริงๆ
ครับ ครับ
สี่
อ่า
อ่าแต่มีการโพสต์
โมงเย็น
Facebook ระบุนะครับว่าเริ่มแล้วครับกับการดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่แกนนำม็อบบ้าระห่ำทะลุฟ้าท้าทายมาตลอด
ครับ ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นแจ้งความที่เชียงใหม่กระบี่สน.บางโพและกองปราบโดยรอผลสรุปชัดๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ยี่สิบสามพฤศจิกายนนี้
ก็แปลกดีนะครับว่าคุณสมชายรู้ได้ยังไงตำรวจยังไม่รู้เลย
ครับ
อ๋อ
นะฮะ เออไม่รู้ไปเกี่ยวข้องสนับสนุนให้เกิดสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าไม่ทราบนะบอกว่าอย่าหนีออกช่องทางธรรมชาติเพราะปิดกั้นหมดแล้วช่องทางขอลี้ภัยก็จะถูกจะจะถูกโดนเบี้ยวเช่นกันอนาคตใหม่ของแกนนำมีแต่โรงพักและราชทัณฑ์นะฮะ
แล้วก็มี
อ่า
ขณะที่เพจ Facebook ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดนะครับบูลลี่ทางสังคมออนไลน์นะครับสชอก็เปิดเผยว่าพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคและทีมงานนะครับเดินทางไปยื่นหลักฐานการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์ต่อพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้กับผู้บัญชาการนะครับปอทให้ดำเนินคดีนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกับผู้ที่หมิ่นจาบจ้วงใส่ร้ายในหลวงพระราชินีโดยพี่ดี้เป็นผู้กล่าวทุกข์เองส่งมอบนะครับตั๋วเที่ยวบินพิเศษสามสิบที่นั่งไฟลท์ ที เจ หนึ่งหนึ่งสอง ลุ้นรับตั๋วได้ที่หน้าบ้านเร็วๆนี้เพจดังกล่าวระบุนะฮะ
ครับขณะที่พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวถึงการเตรียมดำเนินการต่อผู้ชุมนุมที่แยกเกียรติกายครับว่าเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ไปสำรวจความเสียหายของรถยนต์ในราชการตำรวจที่ถูกทำลายแล้วก็แจ้งความต่อตำรวจในท้องที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็พิสูจน์ทราบตัวบุคคลตอนนี้รู้ตัวแล้วกำลังจะออกหมายเรียกรวมถึงหมายจับด้วยนะครับ
ครับ
นะผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกระแสนะครับข่าวการออกหมายจับผู้ชุมนุมในวันที่
ครับ
สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนในข้อหาตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
ซึ่งพลตำรวจตรีปิยะกล่าวว่าหากมีการกระทำความผิดเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายข้อใดก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายข้อนั้นซึ่งพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกนะครับหากผู้ต้องหามีพฤติกรรมที่จะหลบหนีไม่มามอบตัวมีพฤติกรรมร้ายแรงและมีอัตราโทษที่สามารถนะครับออกหมายจับได้พนักงานสอบสวนจะขอหมายจับในแต่ละข้อหาที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็มันมีอาจารย์พิษได้เห็นไหมอาจารย์วิโรจน์ที่เขาเป็นแชร์
อืม
ข้อความว่าเนี่ยนะจะมีการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับแกนนำเก้าคนมีชื่อฟอร์ดทัตเทพมี
ครับ
อ่า
รุ้งมีเพนกวินอานนท์เนี่ย
ผมยังไม่เห็นนะ
เออผมเห็นผมผมมีอยู่เนี่ยเออ
อืมนะฮะ
ตกลงจริงไหม
แล้วเขาก็บอกว่าแต่ตำรวจแค่ยืนยันนะครับว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองยังคงบังคับใช้ได้อยู่
เออคือเรื่องนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่การรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่าเข้าข่ายข้อหาดังกล่าวก็ต้องดำเนินคดีต่อไป
อ่า
ตอนนี้มันจะมีเรื่องที่ต้อง
อ่าฮะ
เอ่อทำความเข้าใจหลายเรื่องนะครับว่า
อืม
หนึ่งแน่นอนมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ถูกยกเลิกที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้
อ่า ครับ
อืม
คำถามต่อมาคือถ้าจะใช้เนี่ย
อืม
คุณจะอยู่ในเงื่อนไขที่คุณเป็นตำรวจคุณจะกล้าบอกไหมว่าสิ่งที่พูดไม่ไม่เข้าหนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าคุณเองไม่ใช่คนตัดสิน
อืม อ่า
ฉะนั้นวิธีการที่ง่ายหน่อยก็คือคุณก็ต้องพาสิ่งนี้ขึ้นไปใน
ให้อัยการ
ให้หน่วยที่ใหญ่กว่าคุณถูกไหมฮะ
อืม
อืม
นะฮะ
ทีนี้ไอ้อย่างที่บอกว่าพี่ดี้ไปแจ้งความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องอธิบายขั้นตอนก่อนว่าการที่คุณพี่ดี้ไปแจ้งเนี่ย
อืม
ก็คือขั้นแรก คนที่จะตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่รับและดำเนินคดีต่อคือตำรวจ
อ่า อ่า
ครับ
จากตำรวจก็ขึ้นไปอีกไปอัยการอีกนะครับ
ก็ไปที่อัยการ
อืม
แล้วจะในอัยการเข้าใจว่าจะต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรนะมีคณะกรรมการของเขาแล้วในรอบ
อืม อ่า ใช่
อืม
ใหม่เนี้ยและจากนั้นถึงจะขึ้นไปที่ศาลนะฮะ
อืม
ครับ
ฉะนั้น มันอีกหลายขั้นตอน แต่เหมือนกับทุกขั้นตอนอาจจะพาสขึ้นไปเรื่อยๆ
นะฮะ อาจ
อืม
เราก็ไม่รู้
จะเร็วใช่ไหม เพราะว่าบาง
อืม
ไม่หมายความว่าการที่คุณปฏิเสธว่า
กลุ่มทำอะไรได้เร็ว
เรื่องนี้ไม่ไม่เข้าหลักเนี่ยแรงกดดันจะไปอยู่ที่คุณมากกว่าการที่คุณบอกว่าอ่าเรื่องนี้นำเสนอขึ้นไปให้ให้ฝ่ายที่สูงกว่าคุณพิจารณาขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหม
อืม นะฮะ
อืม
อันนั้นแหละจะจะน่ากังวล
นะครับ
นะครับ
อืมเอาแล้วจากกรณีที่มีการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจำกันได้ไหมครับว่าวันนั้นมีสองกลุ่ม
ครับ
อืม
ในช่วงเช้ามีกลุ่มของ
ครับ
ไทยภักดี
ไทยภักดีกลุ่ม
อ่า
ครับ
เสื้อเหลืองไปที่
ครับ
สภาหรือผู้ดูแลกันอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามีคุณศิริวัฒน์ช่วงเสนอดีตผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานีพรรคไทยศรีวิไลเขาทำโพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ที่มาชุมนุมกับกลุ่มเสื้อเหลืองที่
ครับ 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 ครับ
ฮะ
หน้ารัฐสภาเกียรติกายปรากฏว่าโดนเทฮะ
ครับ
ฮะ
กลุ่มไทยภักดีขนมวลชน สิบสอง รถบัสเข้ากรุงเสร็จกิจกรรมตั้งแต่บ่ายสองแต่โดนเทคลิป
ครับ
นะฮะไม่พากลับบ้านอ้างว่าจะมารับตอนเช้าจนเกิดปะทะกับม็อบราษฎรต้องพาเด็กคนแก่นะครับหนีตายเข้าแฟลตทหารซึ่งล่าสุดนะครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม
นี้คงจำกันได้
ครับ
หัวหน้ากลุ่มไทยภักดีโพสต์ Facebook นะครับว่าเป็นคลิปของนายสรวิทย์ช่วงช่วงเสนอดีตผู้สมัครสสนะครับสุราษฎร์ธานีพรรคไทยศรีวิไลออกมาอัดคลิปนะครับกราบขอโทษกลุ่มไทยภักดีโดยในเนื้อหาเป็นการชี้แจงเรื่องการเทมวลชนซึ่งตนมีข้อมูลยังไม่เชิงลึกแล้วออกมาไลฟ์สดโดยที่ยังหาข้อมูลไม่ชัดเจนทำให้ทางกลุ่มต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงหากทางกลุ่มจะฟ้องก็ยินดีรับผิดส่วนที่ก้าวล่วงทางกลุ่มก็พร้อมกราบขอโทษก็คือคนนี้เขาดริฟใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
คือวันแรกออกมาโวยวายก่อนและตอนนี้ก็คือออกมาบอกว่าเข้าใจผิดนะ
โวยวายโวยวาย อืม
อืม
ทั้งนี้นะครับนายแพทย์วรงค์ได้ระบุข้อความว่าแฮชแท็กไม่มีการฟ้องมีแต่ให้กำลังใจครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องมากที่ออกมาขอโทษกลุ่มไทยภักดีและสปปสเพราะเข้าใจผิดเราไม่มีการฟ้องกันนะเพราะเราเป็นพวกเดียวกันมีแต่จะให้กำลังใจให้กำลังใจน้องเราต้องช่วยกันปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ช่วยกัน
ครับ
จากการชุมนุมบริเวณหน้ารัฐสภาเมื่อวันที่
ครับ
สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาน้ำสีม่วงที่ถูกฉีดออกมาถูกนำไปตรวจสอบนะครับว่าเป็นน้ำผสมสารเคมีอะไรอย่างไรทำให้มีการระคายเคืองมากน้อยแค่ไหนทำให้คุณอังคณานีละภัยจิตอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีการโพสต์
ครับ ครับ ครับ
Facebook ระบุนะครับว่าหลังทราบผลตรวจสอบ
ครับ
สารที่อยู่ในน้ำที่ตำรวจฉีดใส่ผู้ชุมนุมที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่
อืม
สิบเจ็ด พฤศจิกาไม่แปลกใจที่อาการแสบตาแสบจมูกจนถึงปอดจึงทุเลาช้าเลยดูคลิปที่ตำรวจฉีดน้ำที่ตัวเองโดนเต็มๆหลายระลอก
ครับ
อืม
ทั้งๆที่พยายามช่วยผู้ชุมนุมเจรจากับตำรวจนะครับ
นะฮะตำรวจระดับสูงหลายนายที่คอยบัญชาการก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่งานนี้บอกได้เลยว่าตำรวจไม่ปฏิบัติตามหลักการสากลเพราะสถานการณ์ในขณะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องฉีดน้ำผสมสารเคมีใส่ประชาชนนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าในระยะยาวสารเคมีเหล่านี้จะตกค้างในร่างกายหรือไม่และจะสามารถสะสมนะครับในร่างกายได้นานแค่ไหน ที่สำคัญใครจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นพ่นสีใส่ป้ายยังไม่ร้ายแรงเท่ากับประชาชนถูกพ่นสารเคมีใส่หน้าใส่ตาใส่ปากนะคะ
ก็ดูจากเนี่ยอย่างคลิปที่คุณอังคณาบอกนี่คือมันมันพ่นใส่หน้าตรงๆคือผมได้ใน
อ่ะแต่เดี๋ยวดู
Twitter ผมเอาคลิปที่เอ่อเยอรมันเนี่ยเขาใช้รถฉีดน้ำคล้ายๆกับเราเวลาเขาฉีดเขาไม่ได้ฉีดใส่หน้านะเขาฉีดใส่
เนี่ยฮะ ครับ เขาฉีด
ครับ
เท้า
ใช่ครับ
เออ
เพื่อไม่ให้เข้ามาหรือไม่ก็จะฉีดไอ้ตรงพื้นที่เนี่ยนะครับตรงพื้นเพื่อที่จะดันให้ม็อบเนี่ยถอยออกไป
อืม
นะครับ
ก็คือคุณมีของแต่คุณก็ใช้ไม่เป็นอีก
ครับ
ผมว่าใช้เป็นแหละพี่แต่ว่ามันใช้
อืม อืม
ครับ
ตามอำเภอใจไง
อ๋อ
ถูกไหมฮะ
อืม
นะ
ขณะเดียวกันครับการแถลงข่าวของพลตำรวจตรีปิยะ
นะครับ
ต๊ะวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่แถลงแนวทางถึงการดูแลการจัดการจราจรกรณีที่ในวันเสาร์มีการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวผู้สื่อข่าวก็มีการถามว่ามีผู้เรียกร้องให้ตำรวจนั้นไปชี้แจงต่อกรรมาธิการกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
ทำให้รองโฆษกตำรวจกล่าวว่าสื่อมวลชนก็เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตำรวจก็ดูตามความเหมาะสมตำรวจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจตามหลักกฎหมายทั่วไป
ครับ ครับ
ขอให้ทุกคนได้เปรียบเทียบตำรวจไทยกับต่างประเทศในการควบคุมจัดการการชุมนุม
อืม
ขอขึ้นเสียงตัวนี้หน่อยนะครับ
อืม คือเขาเขาเปรียบเทียบประเทศไหนนะฮะ
ลำดับขั้นตอนเจ็ดแปดขั้นตอนเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ <coughs> ฮะ
เขาเปรียบเทียบประเทศไหนนะฮะเขาเปรียบเทียบประเทศไหนนะฮะ
เออ
<laughs> นะ
ฮะ
เออ
บูกินาฟาโซอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
นะฮะ
เปรูอย่างเงี้ยเหรอฮะเกาหลีอืม
<laughs> เกาหลีเหนืออะไรอย่างงี้นะครับ
ครับ
อืม
นะแล้วก็เมื่อถามถึงการใช้สารเคมีฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บนะครับพลตำรวจตรีปิยะตอบเองโดยระบุว่าอุปกรณ์ที่ใช้ได้รับอนุมัติจากคอรอมอและยึดตามมาตรฐานสากลการผสมสารเคมีเป็นไปด้วยระบบเทคโนโลยีภาพที่ผมเห็นนี่เจ้าหน้าที่เขาเอาถังใส่สารเคมีกรอกเข้าไปเลยนะฮะเจ้าหน้าที่เป็นผู้ใส่ไม่สามารถทำอะไรได้ตามอำเภอใจ
อืม
ครับ
ต้องผสมตามสัดส่วนนะครับเปรียบเทียบกับแท้งสีปรินเตอร์ยืนยันว่าตำรวจเนี่ยซึ่งเป็นต้นทางและนักข่าวรวมถึงผู้ชุมนุมที่เป็นปลายทางได้รับอันตรายเท่าๆกันเมื่อถามว่าทำไมนะครับถึงยืนยันว่าชายชุดชมพูเป็นสมาชิกกลุ่มกาดคณะราษฎรพลตำรวจตรีปิยะตอบว่าตอนนี้กำลังสืบสวนเพราะภาพที่ปรากฏเช่นนั้นว่าอยู่กลุ่มกาดคณะราษฎรยืนยันว่าไม่ได้ชี้นำขณะนี้รวบรวมนะครับสำนวนการสอบสวนแล้วยืนยันว่ามีการตรวจพิสูจน์หลักฐานตามขั้นตอนนะฮะตอนนี้ใน
อ้าว ครับ เดี๋ยวฮะคนเขาออกมาแล้วว่าไม่ใช่วันนี้ข่าวออกมาแล้วว่าคนใช้ชุดสีชมพูไม่ให้กาดเกิดอะไร
ฮะ ฮะ
เออ
นะฮะแต่ที่น่าสนใจคือ
ปฏิเสธด้วยว่าไม่เกี่ยว
ที่เขาบอกว่าพลาดไปยิงเนี่ยเพราะว่าลื่นแต่มันมีคนทำวิถีกระสุนน่ะว่ามันจะลื่นเนี่ยมันจะวกกลับมา
อ๋อเหรอ
เข้าไปสู่ข้างหลังตัวเองโดนคนข้างหลังตัวเองได้ยังไง
อืม
อืม
นะฮะไอน์สไตน์ยังงงนะ
อืม
ประเทศนี้
ครับ
ประเทศนี้นะครับ
เหนือคำบรรยาย
อืม
นะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แย่จริงๆคือท่านท่านเองยังไม่มีข้อมูลครบถ้วน
นะครับ
อืม
โอ้
แต่ท่านก็ฟันธงไปแล้ว
ว่าเป็นว่า
นะครับ
นะฮะ
ใครนู้นคนนี้เป็นคนทำเออ
คือถ้าคนในม็อบหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะวิเคราะห์วิจารณ์อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแต่ในฐานะผู้รักษากฎหมายเนี่ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้
อืม อืม
และในบ้านเมืองนี้ผู้รักษากฎหมายทำอะไรแบบนี้ไม่เคยต้องรับผิดชอบนะครับแต่
ครับ
อืม
ถ้าสมมติผมพิมพ์ลงไปว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่การอะไรอย่างนี้เผลอๆผมอาจจะโดนข้อหา
ครับ
fake news ได้นะ
ครับ
เออ
มันวิปริตมากนะฮะสำหรับ
อืม
ครับ
ประเภทประเทศนี้